สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็เข้าป่าหาเยิงแมงกะนูน เยิงตั๊กแตนเยิงกะปอมพี่น้อง นี่ แมงกะนูนลุง แมงกะนูน แมงกะนูนปานกลางพี่น้องเอ้ยเลยตั๊กแตนเนาะ กะปอมเอาหมดทุกอย่างเลยมื้อนี้ มากันสามคนมีเขยหล่ามีลุงเท่นแล้วก็ มีบ่าวไข่พี่น้องยางลุง โดยโอ้ตั๊กแตน ตั๊กแตนก็หลาย แมงกะนูนตัวดำๆตัวปานกลางน่ะนะ นี่ หลุดซ้ำ ได้หลายตัวเติบเลยได้เป็นสิบ ได้เป็นสิบเลย ไปเรื่อยๆพี่น้อง อาจจะเป็นลุงเทนแล้วก็ทั้งพูดจะเป็นบ่าวไข่ เสียงจักจั่นห้องแซวซะ โดย จักจักจั่นแมงอีเต็มเลย อย่าลง ใส่ลุง เฮา
มันลงไปที่ตองทีนะ
บ่ได้กระป้อมเฮาก็เน้นแมงกะนูนตั๊กแตนเนาะ
นี่เลยมันลงไปมันลงมาข้างล่างโน่น
ใส่ลุงใส่
อยู่ใต้ใบเนี่ย
ใส่ลุง
โน่นตกแล้วโน่นตกแล้ว
ตกแล้ว ตัวใหญ่แบบผู้ผมนะอันเดียวกันบ่ใส่ เออคือกันลุง
อืม
คือกันเลย
อ้าวไหนแล้วไปแล้วตกแล้วข้างล่างเมื่อกี้ ไวเดี๋ยว
มันเห็นเฮาแล้วมันคล้อยลงหรือใด
เออ
ปะ
มีแต่รุ่นนี้แหละเมื่อกี้
โดย
มันไหมเนี่ย
จักมันยากสิบ่ทันมันบ่ได้ดอก ก็อย่ามัน
ตัวใหญ่อยู่ที่เราไปย่อ
โดย เอาโลด ป่ะพี่น้องป่ะ เคยลาเห็น ยอดไม้ทางนั้นเดี๋ยวไปชอบมึงก่อนพี่น้องเธอมีแมงกะนูนเนาะ เอาหมดทุกอย่างพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินคือเก่ามันเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้อง เห็นยอดไม้อ่อนๆอยู่ ใช่เนาะนี่บ่ สิมีบ่ บ่มีเนาะ บ่มีก็ ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย เห็นหยังก็เอาเนาะมาหาอยู่หากิน กระปอม แมงกะนูนจักจั่นตั๊กแตนพี่น้อง เอาทุกอย่างเลย มันยังกำลังเริ่มออกนะฝนบ่ตกคันฝนตกมันสิลายอยู่แมงกะนูนก็ได้ นี่นี่พี่น้องเห็นไหม นี่ตัวหนึ่ง พี่น้องนี่ เห็นบ่ กระนูน กล้องคือเป็นเนาะ บ่งามปานใดขอโทษขออภัยพี่น้อง ตัวน้อยนี่หลายผู้ ตาแดงเต็มอยู่ แต่ตัวใหญ่ บ่ค่อยมีปานใด เออเห็นนี่แหละพี่น้อง เห็นนี่แหละตัวหนึ่ง โอ้สองสามตัวผู้ หืมตกตกแล้ว ตกแล้วตกแล้ว โอ้คันบ่ไหวนี่บ่ทันเด้อนี่ ตกลงมา หย่นแช่ๆลุงเอ้ย ได้สามตัว โดยกระนวนผู้แบบของลุงนั่นแหละ ปาดนกน้อยก็มีพี่น้องนี่ แน่บินไปละ ปล่อยมันไปนกนี่ เขาเจ้ามาเยืองก่อนเฮาแล้วพี่น้องไปกระปอมก็ได้ ได้หลายเติบว่าซั่น
ว่าได้เยอะไม่ใช่ป่ะ
โดย ของตอนมาเยืองตะกะแตนก็เห็นดีอยู่ได้แต่มันยังน้อย นี่แหละอาศัยเก็บแมงกะนูนไปทีละโตสองโตลุงก็เห็นอีกแล้วพี่น้องนี่ แมงกะนูนแมงกะนูน อิหยัง เนาะ เฮาบ่ได้มาเป็นเดือนแล้ว ช่วงน้ำมาเลยตะกะแตนบ่ออกก็เลยพากันยา โอ้นี่ ของแท้เลยลุงเอ้ยนี่
นี่ไง
ตะกะแตนอีข้าวปีแดง บ้านพ่อเบิ่น
ตายบนในบ่อที่ผักปีกมัน
เออหักปีกเป็ดปีกมันออกก็ได้ยามเปิดยามมันบินตึงไป
โอ้โหอ่ะ
มันหรือแล้วกันเนี่ยนี่โว้กันได้นะนี่ ซาวโตนี่ห้อย คักปานยังได้นี่มันตัวใหญ่ นี่เนาะกระป๋อม ปึ๊บนี่ ตะกแตนปึ๊บ พี่น้องโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่
นี่บ่
โดยเอาเลยลุง มันบ่ไปดอกบ่ไป
ไปไหมเนี่ย
คันกลางคืนนะคุณคันกลางเว้นโอ้บ่ทัน ตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้อง
นี่ไง
คือนั่นนี่ลุงเนาะ
ครับ
ได้ชำนี้สิบโตพอก้อย
โอ้ แต่ใครได้เยอะกว่าเราอีก
ไป โอ้สองคนยังบ่สู่ผู้หนึ่ง
เขาหมานอยู่แล้วนี่
แมน ไปยังเขาเก็บเล็กผสมหน่อย
เราเอาทุกอย่าง
โดย โอ้คันใดคือเมื่อกี้นี่สิบโตนี่พ่อพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่เติบ ใหญ่ชุดของกระปอมบ้านเฮาแล้วไปทางพุ่นบ่ ไปลุง
ไปทางไหน
ผู้เลาะไปทาง เพิ่นผู้ได้ชะน้อยเฮาลงป่าได้เฮาบ่จัก
นั่นแหละ
นี่
ดูไฟเขานะครับ
ในนี้น่าสิมีเด้
เนี่ยตามโค้งๆอย่างนี้เนี่ย
โดย
น่าจะมานอนจะเอให้เรา เขาก็ให้มันกับขาวเชื่อมกันแหละเนาะ
แมน
ทำให้มารีอยู่แถวนี้เลย
แมนตัวใหญ่นะมันอาศัยมีน้ำมีในกิน โอ้ก็ไผ่มันบ่อยู่หรอก เมื่อนะพี่น้อง
เข้าไหนลมๆแรงๆหน่อยก็ฝนจะตกเล่นลมแรงๆเข้ากันไปส่งไปยิงไงนกกระยางแล้ว อยู่ตามไอ้ต้นต้นนั้นน่ะ
<laughs> ก็ไผ่กล้วย
ต้นวิกน่ะ
เออ
โอ้ตามข้างตามคลองอ่ะ
หลายโพดเนาะ
ขาวจั๊ว
แตกวุ่น
มียอดมานะเออ
ได้บ่หลายพี่น้องเอ้ย ย่างจงเกี่ยวทงหน้า อยู่ใช้จักรจันทร์ห้องเซลๆอยู่นะ เฮาบ่ได้เข้าไปบ่ อ่า
ไปเดินมาถึงตรงนี้แล้วจะไปทางนู้น อ้าวนี่เตะโตเฉยอีก แตกไหม โตแตกหมดแล้ว
ต่อแตกคนไม่แตกเนาะ
อืม โอ้มีตัวงามๆเลย
<laughs>
เอาไหมจากตัว
โอ้ ความสบายใจเลย
เอาไหม
โอ้ไม่เอาขี้เกียจ
เอาไหมไหม
เลี้ยง
ขี้ เกียจเลี้ยง
อืมสิ่งน้อยๆนี่กำลัง
หัวเราเนี่ยเอาเลย ของเราหมดเอาไหม
อยู่อยู่หน้าเราบ่ อยู่หน้าเฮาหรืองัวเฮาบ่
นี่มันมานอนเป็นหลักนี่เลยบอก
นอนอ่ะเป็นหลักนี้
อืม
ตอนเช้าก็ออกหากินใหม่
นั่นได้น่ะตัวหนึ่งนะ
เนี่ย
นั่นนั่นนั่น
<laughs>
สูงเลยนะหาจุดเลยนะ
เดี๋ยวหาแสงก็
เอาโลดอย่าปล่อยมัน อ่า
เนี่ยถ้าเห็นมองไปกับตอนมันกับหาจุดเลย
อ่า คันผู้เยืองเป็นเนาะ
มันต้องมาฝึกประสบการณ์ก่อน
แม่น
ถ้าเราฝนตกก่อนเสร็จแล้วแน่
โดย เราถ้าให้ฝนตกยังมาเอา
ใช่เสร็จแล้วนี่ถ่ายไม่ทันเราแน่
อันนี้ก็สิเป็น หน้าเบาไข่พี่น้อง
อือ
โอ้มีตังพอเนาะ
โอ้
บ่มี เยื่องบ่เป็นหรือว่ามันหมดแหละ <laughs> ลองเลย จงใช้เยื่องบ่เป็นหรือว่ามันหมดก็บ่จัก
แล้ว
เออพี่น้อง เปิดเบิ่งก็บ่ได้โอ้ยไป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  เปิดเบิ่งบ่ได้จ้ะพี่น้อง
ไม่มีอะไรเลย โน่
นั่นบินตึงไปอีกเลย ไปละสามตัวพอแล้ว บ่เปิดก็ตามพี่น้องไปละสามตัว บ่เปิดบ่เปิดลุงบ่เปิด
เทใส่ไว้อันนี้แหละเช้าก็นัดจัดการเลย
อ่า โดยเอาไปอันค้างไว้ในอันทางชีใหญ่เด้
มันจะบินไหมนะ
บ่แล้วก็เอายังปิด
<laughs> นู่น ไปไหนแล้วนะ
ไปอีกแล้วบ่
ไปนู่น
ฮะ
ไอ้ที่มันบินออกเมื่อกี้เลย
เออนั่นๆผมไปเอาก่อน
นั่นนะ
อันนี้ฟางไผ่
<laughs>
ตัวนี้มันขาดมันเลยไป
เอาไอ้ถุงพลาสติกยัดเอา
เนาะ หนามผมก็เขียดห้องมันอยากตกอยู่บน
น่ะ มันร้อนหมดแล้ว
เสียงเขียดตะปาดบ่
อืม
เขียดน้อยเนาะ
เขียดเขียดน้อยเขียดเนี่ยเลย
เออ เขียดน้อย
ที่เอาไปส่องตามห้วยเนี่ยนะ เห็นไหมนะ
เขียดเขียดจะหน้าบ่
อืม
เขียดโม่บ่
เขียดน้อยเนี่ยนะที่เอาไปส่องเขียด
เออเขียดน้อยผู้เฮาอันเอาใส่ขวดนะเนาะ
นั่นแหละ
เออ
เนี่ยมันร้องเรียกฝนแล้วนะ
อือพี่น้องผู้ ตกมาเถินคืนนี้ก็ฮ้อง
ลมเริ่มมาแล้วนะไปแล้ว
หากแต่ หากแต่ฝนบ่ตกอืม
ตอนนี้กำลังเดินทางไกลอยู่ ไหนวะนะ
นี่ ห้องอ่อนแอดอ่อนแอดเลยเนาะ
ใช่แล้ว
ตกมาตกมาฝนเอ้ย พอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ยแต่บ่หลายปานใด แมงกะนูนอยากได้แต่แมงกะนูนแต่มันเนาะ
อืมมันสวยนะ
แม่นมันกำลังอันมันกำลังออกเนาะลุงเนาะ
ครับ
กะนูนมันกำลังเริ่มออก
ใช่ตัวนี้ตัวกลางเนี่ยอร่อยกว่าตัวเซฟนี่
แม่น
นะมันบิน
รถไฟใช่ไหม
บะหมี่
เออรถลุงกี้ผมก็มา ไปแล้วพี่น้องเอ้ยขอตัวไปหาอาบน้ำเขาบรรทมก่อนเนาะ
ครับ
อากาศก็เออไข้ในทั้งนอกนี่ร่มแน่
ครับ
รุ่นๆพี่น้องเอ้ยมื้อใดฝนสิตกในประเทศเฮานี่